ประชาสัมพันธ์ไปถึงพี่น้องทุกท่านนะคะ ท่านใดที่มีความรู้สึกว่าร่างกาย ไม่ค่อยสบายนะคะ สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะ หรือแจ้งด้านหน้าเวทีนะคะ ในการให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะคะ ทันท่วงที ในช่วงนี้อากาศแดดร้อนนะคะ อีกสักครู่หนึ่งก็จะหายร้อนแล้วค่ะ ที่กำลังทำการแสดงโดยลจปขวัญใจหมู่หนึ่งค่ะ ลจปขวัญใจหมู่หนึ่งนะคะ ผู้ถือป้ายนางสาวอิสราขอสุข จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะสาธารณสุขศาสตร์สาขาอนามัยและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ปัจจุบัน รับราชการนักวิชาการสาธารณสุขประจำโรงพยาบาลอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรค่ะ ผู้ถือพาน นางสาวสุภาพรโคตะขุน บ้านเลขที่หนึ่งสามหกหมู่หนึ่งบ้านย่อตำบลย่ออำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรมาในชุดไทยสวยงามมากนะคะ ผู้ถือพาน นางสาวลำพูนจันย่อยศ อยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบห้าหมู่หนึ่งบ้านย่อตำบลย่ออำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรมาในชุดไทย สวยงามมากค่ะ ประชาสัมพันธ์ถึงคุณอ๋องนะคะไปที่รถกู้ชีพด่วนค่ะคุณอ๋องค่ะไปที่รถกู้ชีพด่วนค่ะ พ่ออ๋องหมู่สิบเอ็ดค่ะไปที่รถกู้ชีพด้านหลัง ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลย่อด่วนค่ะ ประชาสัมพันธ์ไปถึงคุณพ่ออ๋องนะคะ ไปที่รถกู้ชีพด่วนค่ะ รถจอดอยู่ในอบตนะคะ ด้านหลังรถบั้งไฟเอค่ะ ขณะนี้ทุกท่านกำลังชมการแสดงของคณะลจปขวัญใจหมู่หนึ่งค่ะ ผู้ฝึกสอนท่ารำเจ๊มองคนสวย สวยเป็นอมตะ ปีไหนๆก็สวยสวยขึ้นทุกปีนะคะ สวยสวยซ้ำ เจ๊มองเป็นผู้ที่มีความสามารถเป็นปราชญ์ชาวบ้าน มีความสามารถในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมการฟ้อนรำ ศิลปะต่างๆที่เป็น ประเพณีอันดีงามสืบทอดมาให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานตำบลย่อบ้านย่อของเรานะคะ งานไหนๆเจ๊ไม่เคยพลาด
งานบุญก็ไม่พลาดใช่ไหมคะ
เป็นปราชญ์ชาวบ้านเป็นปราชญ์ชุมชน อีกสักครู่ก็คงจะขอความร่วมมือด้านข้าง เพราะจะมีการแปรขบวนด้วยนะคะ ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าหน้าที่อปพรด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าหน้าที่อปพรด้านหน้าเวทีด้วยค่ะ เป็นการร่ายรำด้วยท่วงท่าที่สนุกสนานนะคะ แต่ละท่วงท่าบ่งบอกถึงวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของชาวบ้านย่อ บ้านย่อก็คือบ้านย้อนะคะ
ค่ะ
เรียกย้อบ่อยๆก็เลยเพี้ยนกล่อนมาเป็นย่อค่ะ
ขอความร่วมมือทางด้านหน้าเวทีนะคะขอให้ขยับออกมาหน่อยได้ไหมคะพอดีเรากำลังถ่ายทอดสดค่ะ ขอความร่วมมือด้วยนะคะ ขยับถอยหลังออกมานิดนึงค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้ความร่วมมือค่ะ
ขออนุญาตใช้พื้นที่ให้กับนางรำด้วยนะคะ
ขอขอความอนุเคราะห์ด้วยนะคะด้านหลังถอยหลังด้วยค่ะ
ความสวยงามบังเกิดขึ้นณ ลานอเนกประสงค์บ้านย่อ ตำบลย่อ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ปรากฏสายตาแก่ชาวโลก ขณะนี้มีอากาศยานไร้คนขับโดรนนะคะ แต่กำลังถ่ายทอด ปีนี้เรามี จอ แอล อี ดี ให้ท่านสามารถได้ช ทั้งตัวจริงแล้วก็บทผ่านภาพ ขอบคุณคณะกลองยาวเพชรย่อใต้นะคะ สุดยอดเลยในการให้จังหวะทำนอง ก็ยังยังไม่รู้ว่าเป็นจังหวะและเป็นลีลาของการทำกิจกรรมอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าให้เดาก็น่าจะพาย
เป็นการพายเรือค่ะ พายเรือค่ะ
พายเรือใช่ไหมคะ เจ๊มองพายเรือหารักใช่ไหมคะ สวยงามพร้อมเพรียงมาก เลิศค่ะ โปรยเงินโปรยทองโปรยความรักโปรยความสุขค่ะ สามารถที่จะดูตัวเองบนจอได้ด้วยนะคะ โปรยรักโปรยยิ้ม โปรยเงินด้วยแบงค์พันด้วยค่ะ
โปรยเงินโปรยทองค่ะ
ขอบคุณเพชรย่อใต้ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านสถิตพะวงศ์ขอบคุณท่านประยูรนามแก้วสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลย่อ ขอบคุณท่านคำกรขุนจิต แพทย์ประจำตำบล ขอบคุณท่านผู้ช่วย ขอบคุณทุกภาคส่วน ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณผู้ที่ทำการแสดง กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลย่อ ท่านผู้อำนวยการเดือนตั้งจิตกราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่ตำบลย่อ ขอบคุณท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านสารวัตรกำนันท่านผู้ช่วย ท่านอสมประธานอสม ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านและขอบคุณท่านพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้ ประชาสัมพันธ์ถึงคุณพ่อหนึ่งนะคะ ตอนนี้ลูกอยากกลับบ้านแล้วค่ะ คุณพ่อหนึ่งบ้านหนองบัวค่ะ ลูกอยากกลับบ้านพาลูกกลับบ้านก่อนนะคะ ค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งค่ะ คุณพ่อหนึ่งคะลูกอยากกลับบ้านค่ะ ไปส่งก่อนค่ะพ่อกลับมาทันค่ะ ทุกท่านสามารถร่วมสนุกสนานไปกับลจปขวัญใจหมู่หนึ่งได้ค่ะ มีสาวงามถือพายไม้พายเรือเนาะแล้วก็มีขบวนธงชาติไทยของเรา ตอนนี้กำลัง แปรขบวนอยู่นะคะ ยังไม่ได้จบนะคะ เจ๊มองมีเซอร์ไพรส์อย่างมากเลยปีนี้ ขอบคุณปราชญ์ชุมชนของเรา ขอบคุณเจ๊มองค่ะ สวยงามจริงๆ
ขบวนต่อไปคือขบวนที่ห้าคือหมู่ที่สามนะคะ บ้านหนองแสงค่ะ ขบวนห้า